เขาบอกว่าถ้าเป็นนานๆน่ะได้ผ่าเลยนะพี่น้องได้ผ่า ถ้าเป็นนานๆเขาบอก เธอน่ะไม่แน่นะ ถ้าเป็นนานเธออาจจะได้ผ่า ตกใจเลยพี่น้องบอก what สวัสดีค่ะ มามาพี่น้องมา มากินข้าว วันนี้ไข่เจียวค่ะพี่น้อง แล้วก็แหนม แหนมคนไทยซื้อกับคนไทยดิมีพริกน้ำปลาค่ะ หน้าสดสดมากเลยค่ะพี่น้อง กลับมาบ้านมาทำกับข้าว ลุงกินไส้กรอกมีไส้กรอกนะคะเนาะจะมาเล่าให้ฟังว่า หลังเลิกงานไปทำอะไรมา ไปกายภาพบำบัดค่ะพี่น้อง ไปกายภาพบำบัดมา ได้15ครั้งค่ะ Forsikring จ่ายเนาะค่ะเนาะประกันจ่ายค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่เดนมาร์กทุกคนถ้าทำงานประกันมีประกันค่ะ ประกันจ่ายได้15ครั้งพี่น้องโชคดีมากเลยค่ะ15ครั้ง แต่ก่อนได้แค่10แต่พอตอนนี้ได้15ครั้งแบบอุ้ยตกใจหมดเลยทำไมได้เยอะจัง15ครั้งนะได้เยอะมากพี่น้อง15ครั้งเนาะไปรักษาตรงไหนหลังค่ะพี่น้องทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่คอจนถึงบั้นเอวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรายกของหนักแล้วไหล่เรามันหลุดก็เหมือนมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหลังเราแต่พอตอนนี้มันทรุดลงค่ะพี่น้องข้างซ้ายเนี่ยทรุดลง ไปได้อาทิตย์ละครั้งค่ะ เนี่ยวันนี้วันที่2อาทิตย์ที่2โอ้โหพอป่วยมาพี่น้อง ประกันที่เราจ่ายไปน่ะของเดนมาร์กที่ว่าเราทำงานในใจช่วยได้ค่ะพี่น้อง คือเขาช่วยแบบเร็วมากค่ะพี่น้อง เขียนไปรีบๆส่งไปอีเมลเนาะส่งไป เขียนไปรีบๆว่าเราป่วยทางไหนทางซ้ายอะไรเราเขียนไปหมดเลยแล้วเขาจะมีจุดให้เรากดว่าเราปวดตรงไหน แบบเร็วมากพี่น้องส่งไปวันนี้พรุ่งนี้มาแบบเราก็จองว่าที่ใกล้บ้านเราไม่ไกลจากบ้านค่ะแค่กิโลเดียว ถ้าจากที่ทำงานมาก็กิโลครึ่ง หลังเลิกงานมาบ่าย 2 โมงครึ่งบ่าย 2เลิกงานแล้วก็มีเวลาค่ะเยอะแยะปั่นจักรยานแป๊บเดียวมาเนาะนี่แหละค่ะมาเล่าให้ฟังว่าอุ้ยโน่นนี่นั่นกลับมาบ้าน พี่น้องปวดแบบทรมานมาก พี่น้องปวดแบบ ไม่รู้จะบอกยังไง เวลานอนน่ะ นอนน่ะจะปวดมาก แต่เวลานั่งไม่เป็นไรแต่เวลานอนน่ะจะปวดมาก เพราะว่าเราทำงานหนักสะสมมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย แล้วทีนี้พอมันเส้นนะพี่น้องเส้น แล้วก็ร้อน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 เหมือนไฟอ่ะไฟอ่ะ เส้นเนาะ นี่ไงถึงอยากแบบอยากกลับเมืองไทยมากพี่น้องอยากไปรักษา แบบแทบจะร้องไห้เลยอ่ะพี่น้องร้องไห้เลยบอกตรงว่าเป็นแรกๆนี่ร้องไห้ ชีวิต ชีวิตต่างบ้านต่างเมือง อันไหนก็ไม่สู้บ้านเราพี่น้อง พอป่วยมานี่ คิดถึงบ้านยอมรับว่าคิดถึงบ้านพี่น้อง เงินก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าป่วยมานะเงินช่วยไม่ได้พี่น้อง ใช่ที่ช่วยไม่ได้เหมือนกับว่าแบบ พอเราป่วยอ่ะ ป่วยขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่า เออ เราทำมากไปหรือเปล่า หรือว่าเราทำแบบ คิดหนักพี่น้องคิดหนักยอมรับว่าป่วยมานี่คิดหนัก รู้ไหมพี่น้องปีที่แล้วก็ป่วยเป็นวัยทองเป็นแบบหนึ่งมา ปะต้นปีนี้ก็ป่วยมาอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยรับเต็มเต็ม หนักหนักยอมรับว่าหนัก แล้วมันก็จะชาไปตามนี้พี่น้องชา ชาตาม เนี่ยตรงนี้ลงไปเพราะว่า นักกายภาพบำบัดเขาบอกว่าเราเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเรายกของหนักเนาะมันผิดท่าน่ะ มันผิดท่าเรายกผิดท่า เราจะไม่ยกก็ไม่ได้พี่น้อง เพราะว่าเราทำงานเนาะ เขาให้แบบ เนี่ยพี่น้องยืด เขาบอกว่าเวลายกน่ะเขาไม่ให้เราทำแบบนี้ เขาให้เราทำแบบนี้ พี่น้องคิดดูนะมันจะเอาเวลาไหนเราไปทำแบบนั้นแบบนี้ในเมื่อเรารีบแล้วก็ ดึงเนาะ เขาบอกว่าเขาก็ให้ทำเวลาเธอยกผ้า เธอทำยังไง ก็ทำให้เขาดูเขาบอก ไม่ได้ไม่ได้ เธอทำผิดนะ เธอทำผิด เธอทำผิดเขาบอก เวลายกน่ะเขาให้ไม่ให้ห่อตัวเขาให้เป็นอย่างนี้ค่ะ เขาก็แนะนำดีค่ะพี่น้อง แต่ใครเป็นคนจ่ายประกันค่ะ ประกันเป็นคนจ่ายได้15ครั้งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราจ่ายที่นี่เรามีเนาะค่ะน้องประกัน ก็เงินเกษียณเรานั่นแหละค่ะ บริษัทพังโชตเรานั่นแหละจ่าย ก็เขาให้มา15ครั้งค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ แล้วก็วันนี้ ก็จะ โทรไปวันนี้โทรไปถามเขาเลยว่า ถ้าฉันจะรักษาอีก เพราะว่าฉัน ตรงบั้นเอวลงมาถึงสะโพกอะไรเงี้ย แล้วมันต้องจ่ายอีกเคสหนึ่งไหม เขาบอกว่าไม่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  เดี๋ยวบริษัท ประกันจะจัดการให้หมด ทุกอย่าง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ แล้วก็เราก็ได้15ครั้ง ต่อไปอีก15ก็เป็น30ครั้งนะพี่น้อง พี่น้องคิดดูแบบ ภูมิใจสุดๆค่ะ ภูมิใจสุดๆ ที่เราได้จ่ายภาษีไป นี่ยอมรับเลยภูมิใจค่ะพี่น้อง ฟรีจริงๆค่ะ ไม่ได้จ่ายค่าอะไรเลย ฟรีทุกอย่างค่ะพี่น้อง เงินภาษีเรานี่แหละค่ะพี่น้องที่เราจ่ายไปน่ะ เพราะว่านี่เจอกับตัวเองค่ะพี่น้องไม่คิดเลยว่าเขาจะช่วยเราเร็วขนาดนี้ บลุบลุบลุบแบบเร็วมากค่ะพี่น้องยอมรับเคสเนี่ยค่ะ ได้เร็วมากเลยเขียนไปเก็บโอ้เขาส่งมาแบบฟึบเลยพี่น้องเร็วค่ะ แล้วก็วันตอบ ส่งวันอังคาร วันพุธเขาตอบมา แล้วก็วันพฤหัสนี่ ก็โทรไปเลยค่ะ โทรไปตรงที่เราจะไปนี่แหละค่ะ ไปกายภาพบำบัดนี่ แบบเร็วมากฟึบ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 แบบดีใจสุดๆค่ะพี่น้องได้รักษาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คนไทยในเดนมาร์กนะคะ คือ ถ้าใครอยากไปรักษานะโทรไปเลยค่ะ บริษัทที่เราจ่ายนี่นะ โทรไปเลยค่ะ อย่าปล่อยไว้นานค่ะพี่น้อง ขณะนี้เป็นแค่2อาทิตย์เองนะคะ อาทิตย์ที่2มาเขาถามว่าเป็นเท่าไหร่ รีบเลยค่ะ รีบโทร ขณะนี้เขายังบอกเลยว่าทำไมเธอมาช้าจัง เธอปล่อยไว้นาน เดี๋ยวเป็นอัมพาตนะ โอ้โหเขาพูดแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะว่า เส้นเราน่ะค่ะพี่น้อง เส้นเรา คือกระดูกเรามันจะเป็นอย่างนี้ แต่ของเรามันจะทรุดลงมาอย่างนี้ เพราะว่าเราทำงานหนักค่ะ มันทรุด มันก็เลยต้องแบบ รักษานานมาก จะรักษาอีกนานเขาบอก อีกนานค่ะพี่น้อง โอ้โหกลัวเป็นอัมพาตพี่น้องแบบถ้าเดินไม่ได้ทำยังไงเนี่ย คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ งานเราคิดว่าเราเป็นอะไรพอแก่ตัวมาเริ่มสารพัดเข้ารวมค่ะพี่น้อง มาทุกอย่างเลยค่ะ มาแบบ นี่แหละค่ะพี่น้อง มาเล่าให้ฟังค่ะ จะทานข้าวมัวแต่คุยค่ะ พี่น้องนี่แหละค่ะ ใครอยู่เดนมาร์กนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ถ้าเป็นอะไรมาอย่าปล่อยไว้นานนะคะ เดี๋ยว มีสิทธิ์เป็นอัมพาตได้ค่ะ เขาบอกมีสิทธิ์เป็นอัมพาตได้ เพราะว่าเส้น ถ้ามันนาน ถ้ามันนานๆมาน่ะ เขาบอกมีสิทธิ์ เพราะว่าหนึ่ง เขาเรียกอะไรกระดูกทับเส้นกระดูกทับเส้นประสาท เขาบอก มีสิทธิ์ เขาบอกว่าถ้าเป็นนานๆน่ะได้ผ่าเลยนะพี่น้องได้ผ่า ถ้าเป็นนานๆเขาบอก เธอน่ะไม่แน่นะ ถ้าเป็นนานเธออาจจะได้ผ่า ตกใจเลยพี่น้องบอก what อะไร ฉันจะได้ผ่าเลยเหรอ มาคิดหนักทีนี้แบบเขามาคิดหนัก ยิ่งคิดหนักไปใหญ่เขาพูดมาแบบนอนไม่หลับคิดถึงพ่อถึงหน้าแม่เลยพี่น้องหน้าญาติเลยเอ้า พูดตามภาษาบ้านเราเนาะ อะไรกูจะมาตายตรงนี้เหรอกูจะมาตายต่างประเทศกูจะมาตายไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นี่เหรอคิดในใจพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมา ทานข้าวต่อนะคะโอเคละค่ะพี่น้องมาเล่าให้ฟังค่ะประสบการณ์ที่เราเจอมาตอนนี้เลยค่ะสดๆค่ะ วันนี้เพิ่งไปมาเนาะค่ะเนาะโอเคละจ้าพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้า ไปรักษายังไงเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะคะ โอเคละค่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่ติดตามและรับชมค่ะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบาย